พี่น้องของไก่พารวยครับ มื้อนี้วันที่ 11 พฤษภาคม 2564 นะครับพี่น้อง ตามที่แอดได้ไปสัมภาษณ์และไปคุยกับ FC ใจบุญนะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าวันศีลเพิ่นสิมาย้ำให้อีกทีหนึ่งนะครับ ปรากฏว่ามื้อนี้นะครับเพิ่นก็ได้โทรมาย้ำแล้วพี่น้อง สิเป็นตัวใดนะครับพี่น้องเนาะ เฮาก็คอยไปติดตามกันนะครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยครับเด้อ ที่ยังบ่กดติดตามกดติดตามไว้นะครับผม และกดกระดิ่งไว้พร้อมครับผม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญนะครับพี่น้องนะ อยากร่วมทำบุญร่วมสร้างกับ FC ใจบุญเพิ่นนะครับ ที่จะไปสร้างวัดคำชนนะครับพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นไปปล่อยเลขที่แอดได้ไปสัมภาษณ์กับเพิ่นอยู่นะครับพี่น้องเนาะ อยากร่วมอยากสร้างนะครับพี่น้องก็ได้ ก็สามารถร่วมสร้างได้กับหมายเลขบัญชีของทางวัดคำชนเลยนะครับพี่น้องเนาะ สามารถร่วมเข้าไปทางนั้นได้เลยนะครับ หรือว่าสิมาทางแอดก็ได้นะครับพี่น้อง ก็บ่ว่ากัน ถ้าหากว่าจะสะดวกก็ไปที่ทางเลขที่บัญชีของวัดคำชนเลยนะครับพี่น้อง จะสะดวกกว่านะครับพี่น้องเนาะ หรือแล้วแต่ FC สะดวกนะครับพี่น้อง พี่น้องมาถึงตรงนี้แล้วแอดก็จะให้ไปฟังนะครับ คำเว้าคำจานะครับ หรือว่าตัวเน้นของ FC ใจบุญนะครับ เพิ่นให้มาตัวใดนะครับพี่น้องเนาะ เฮาก็ไปฟังนำกันเลยครับพี่น้องเนาะ ก็ฟังดีๆนะครับ เพราะพี่น้องฟังแล้วใช้วิจารณญาณฟังนะครับ สิบ่ได้สับสนนะครับพี่น้อง เพิ่นให้เน้นตัวใดนะครับพี่น้องเนาะ หรือว่าวันที่ 15 เพิ่นก็สิมาเด่นเดี่ยวๆอีก เน้นๆอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวเดียวนะครับพี่น้อง เม็ดเดียวนะครับ วันที่ 15 นะครับ ช่วงนี้เราก็สามารถฟังแล้วเราก็สามารถไปจัดได้ไว้ก่อนได้นะครับพี่น้องเนาะ เพื่อมันสิอั้น ย้านมันอั้น หรือว่ามันสิบ่มีหม่องซื้อก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดฟังแล้วก็สามารถจัดได้เลยครับพี่น้อง จัดแตะมื้อนี้ไว้ได้เลยครับพี่น้องเนาะ กันไว้ก่อนครับพี่น้อง เพื่อจะบ่ได้เสียหรือบ่ได้ว่าพลาดโอกาสไปนะครับพี่น้องเนาะ เอาละครับพี่น้องครับ เราไปฟังกันเลยครับพี่น้องครับ
เลขที่ตัวเสี่ยงนี่ก็คือเลข1กับเลข0ถ้าเพิ่นตีความหมายออกมาจั่งซั้นคือเลขมันยังเข้าอยู่จั่งซี้นะ
ค่ะแม่น
จ้ะ
อืม
ก็เลยถ้าจะเป็นแต่ว่าเพิ่นวงน่ะก็คือ51 51กับ663น่ะเพิ่นไปวงไว้แต่
อ๋อ
บ่ได้ไปเพิ่นบ่ได้ไปจับไปบายอีหยังมันเด้
ค่ะ
เลขตัวที่เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วนะ
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดแค่สองตัวคือ002กับ51เท่านั้นเพิ่นจะเว้าถึงแต่สองตัวนี้
อ๋อ ค่ะ
จ้ะ
บ่มีเพิ่มเข้ามาอีกเนาะ
บ่จ้ะบ่มีเลขเพิ่มมีแต่เลขหมายถึงว่าตอนนั้นจะให้5มี5มี6มี1มี3แม่นบ่
เน้น จ้ะ
จ้ะบัดนี้ทีนี้เพิ่นก็เลยว่าตอนนั้นน่ะเพิ่นยังบ่ทันได้ให้ว่าเลขตัวใด
ค่ะ
ที่เพิ่นบอกให้ซื้อเลขตัวเดียว
อ๋อ
จ้ะเพิ่นมีแต่บอกซื่อๆคือกันทุกครั้งนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มื้อคืนนี้เพิ่นเลยมาให้ซื้อเลยเลขตัวเดียว
ค่ะ
มี5กับ6เพิ่นว่า
อ๋อ ค่ะ
จ้ะ
บัดนี้วงเพิ่นวงให้51เนาะ
จ้ะ
โต
วง51กับ63
51กับ63
จ้ะ
ค่ะ
บ่มีเลขเพิ่มเข้ามา
ค่ะ
ปกติแล้วเลขเพิ่นก็ถ้าเพิ่นให้แล้วมันก็บ่เคยมีเลขเพิ่มเข้ามาจักเที่ยหั้นนะ
จ้ะมีแต่ให้ย้ำซื่อๆเนาะ
มีแต่ย้ำกับถ้ามันเปลี่ยนมันก็จะเปลี่ยนแค่ตัวเดียว
อืมค่ะ
ที่นี่ ฝาก FC นะเด้อจ้า
จ้ะ
ญาติมันเป็นคือจังหวัดนั่นที่ว่าเป็น มันเป็น51แล้วมันมาเป็น50เพราะว่าเพิ่น
อ๋อ
เด็กน้อยกินนม
จ้ะๆ
จ้า ก็คือซื้อที่ไว้น้ำจักเล็กจักน้อยแน่50น่ะ
อืมค่ะๆ
จ้า เพราะว่าแต่ว่าตัวเด่นของเพิ่นก็ยังเป็น51อยู่เฮาหัน รัดไว้ญาติมันเป็นจ้าถ้าบ่มีหยังผิดพลาดเนาะแต่ว่าหนูเฮ็ดผิดแค่อย่างเดียวคือหนูบ่ได้แต่งขันหาไปขอให้พระอาจารย์เปิดทางให้เพราะว่าหนูเปลี่ยนที่
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ปล่อยเลขอะนะเปลี่ยนที่ไปเอาเลขอะนะ
จ้ะ ค่ะ
จ้ะก็ว่ายามมื้อแลงนี่สิแต่งขันหาไปให้พระอาจารย์เปิดทางให้อยู่
อ๋อค่ะ
จ้ะเพราะว่าหนูเฮ็ดข้ามขั้นตอนโพดน่ะนะ
อ๋อจ้ะ
จ้ะย้านเลขมันหลุดหรือ มันสิเปลี่ยนแต้มจังซี้นะ
อ๋อ
เฮ็ดข้ามพิธีไปนิดนึงอยู่
จ้ะ
แต่ว่าคุยกับพระอาจารย์แล้วล่ะพระอาจารย์ว่าสะดวกมื้อใดก็มาเฮ็ดก็เลยว่าหนูสะดวกวันพระพอดีจังซี้นะ
ค่ะ
แต่ว่าสิฟ้าวไปเพราะว่าถ้าเพิ่นเข้า สวดมนต์หมายถึงว่า56นี่คือตัววิ่งเด้อ
จ้ะ
เลขตัวเดียวคือ5กับ6
ค่ะ
เลข5 51กับ02น่ะเพิ่นวง
ค่ะ
51จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
แล้วมื้อสุดท้ายมีอีกบ่ หรือว่าเราซื้อจัดได้เลยตอนนี้
มือ นี่ จัดได้เลยอยู่จัดได้เลย
ค่ะ
จ้ะเดี๋ยวนี้ แม่น้ำนึงแห้งปล่อยเลขออกมาแล้วเด้คนไหน
ค่ะมันตรงกันเลยแม่นบ่
จ้ะตรงกันเลย
พี่เห็นแต่ 63อะนะพี่บ่ทันได้เบิ่งอะนะ
ของเขาอัน63 463กับไอ้46
จ้ะ ค่ะ
จ้ะตัวเด่นเขาเลข4กับเลข6
อืม
จ้ะโอ้ยตกอีกแล้วได้มาเนาะ FC หั่นดอก
ตรงมีเจ้าหนึ่งที่เพิ่นมาเพิ่นเฮ็ดเลขคำนวณมา เพิ่นว่าของเพิ่นน่ะบ่พลาดจักงวดงวดที่แล้วเพิ่นให้พี่มา8
จ้ะ
งวดนี้เพิ่นให้พี่มา6พี่ก็เลยว่าโอ้ใส่ของ FC ใจบุญพอดีเลย63หั้นเดะมันสิ63หรือแม่น69จั่งซี้นะพี่ว่าหรือแม่นสิ 76ตัวรองเนาะเพราะว่ามันต้องกอดไว้เบิดเลยเดะคันติด6 อะน่ะแม่นบ่
จ้ะ จ้ะ จ้ะหนูกอดไปเบิดอยู่หนูบ่ถิ่มจักตัวหรอกถึงเพิ่นจะบ่เอิ้นถึงเพราะว่าให้ล่ะเด้
ค่ะ แม่น เพราะว่า76ที่นุชว่าตัวรองน่ะมันก็น่าเสี่ยงแหม
จ้ามันน่าเสี่ยงมัน
เพราะว่ามันอยู่ข้างบนคือกัน คืองวด56แม่นบ่ที่เราที่แบบ FC มองข้ามจั่งซี้น่ะค่ะ
มันเป็นตาจัดเพราะว่าเลขมันมาหกอยู่นี่
ค่ะ อืม คือให้จัดวิ่งผู้ใดมักเล่นตัวเดียวก็คือ5กับ6เนาะจัดได้เลย
จ้า
จ้ะ
หกจัดได้เลย แต่ว่าสำหรับปู่น่ะเพิ่นบอกว่าหกน่ะมันมาแล้วแต่แรกๆเลย
ค่ะ ค่ะ
มันละมาอีกเพิ่นก็ว่าหามันตามมาแล้วเพิ่นก็ว่าจั่งซี้
อ๋อ ค่ะ ๆ
จ้าบัดนี้เพิ่นก็มาบอกสี่ตัว
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นสิเน้นให้วันพระเพิ่นก็มาเน้นให้5กับ6
ค่ะ อืม ค่ะ ๆ
เพิ่นก็บอกเพิ่นเพิ่งบอกเลขตัวเดียวถ้าพวกมึงจะซื้อก็ซื้อ5แล้วก็6เพิ่นว่า
ค่ะ
แฮ่งตัวแรกแฮ่งย้านลงบ่ได้ล่างแฮ่งปวดแข้ว
อืม <laughs> ปวดแข้วแฮ่ง โอ๊ย ปวดแข้วทรมานแท้เดะ <chuckles>
อันก็เลยไปขอเหล้าขาวปู่มาอมเซาเลย
ค่ะ อ๋อ พี่เคยอยู่ก็เห็นผลอยู่เดะเนาะ
จ้ะก็เลยว่าปู่ลูกปวดฟันน่ะลูกขอยาหน่อยก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ
อืม ค่ะ
ก็เลยไปเอาเหล้าเลามาอมไว้แป๊บหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วคายออกบ่กลืน <laughs>
<laughs>
ค่ะแต่มันบ่เข้าก็บ่กลืนมันกินไม่
เออ อ๋อ แต่ว่าถ้ายามเพิ่นเข้าจั่งซี้ ล้างได้เมาบ่
บ่เมาเดะ
<coughs> บ่เมื่อยแม่นบ่
จ้ะหนูบ่เมาเดะ
คือออกแล้วก็คือแล้วเลย คือเป็นบ่เป็นหยังนี่บ่
จ้ะ คือแล้วเลยหนูก็มาทำงานปกติคือเก่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
โอ้ก็แต่เทิงกินเหล้าเบิด
อืม
บ่ต้องหลายขวดดอกแค่ครึ่งขวดน้อยหนูก็มาเฮ็ดงานบ่ได้แล้ว
จ้ะ
มันเหล้าขาวเดะนั่นน่ะ
อืม พี่ว่าสิถามหั้นพี่ก็เลยลืม
จ้ะบ่เมาบ่เมา
อืแต่ว่าถ้าช่วงไอ้เข้าอยู่หั้นถ้าเพิ่นเมาเท่าใดแฮ่งแม่นน่ะติ
จ้าแม่นสิตรงเป๊ะเลยคือมื้อนั้นล่ะ
อ๋อ ค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาท่าเอาจนง่อมพู้นแหล้ว
อืม
มื้อนั้นเพิ่นม่วนขวดใหญ่2ขวดขวดน้อย2ขวด
อืม
เขียนบ่เปียกบ่ปิดบ่บังบ่เว้าถึงเลขอื่นเลย
ค่ะ
เว้าถึงแต่ไอ้ถ้าลูกศิษย์เอาเป็นน่ะได้เทิงข้างล่างข้างบนเพราะว่าเลขเก้าอิหยังเพิ่นจั่งขีดตวัดหางแล้วก็ขีดเลี้ยวมาก็ขีดขึ้นไปเทิงๆเพิ่นเฮ็ดเลขแปดแบบคือจั่งสมัยโบราณแม่นพี่ปัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เฮ็ดแบบแปดแล้วแต่ว่าขีดขึ้นไปอีกบ่ ขีดเป็นหางตวัดขึ้นไปเทิงๆนั่นแหม
อืม ค่ะ
เขียนคล้ายเลขเก้านี่ล่ะแต่ว่าหมุนลงมาหมุนลงมาแล้วก็ตวัดขึ้นจังซี้แหม
ค่ะ ค่ะ
ตวัดหางขึ้นเทิงๆอะนะแต่เขียนหนึ่งเลยเด้
อืม ค่ะ
เขียนหนึ่งแล้วก็เขียนคือจั่งเลขเก้านี่ล่ะแต่ตวัดขึ้น
ค่ะ
ตวัดหางขึ้นเทิงๆบัดนี้
อืมค่ะ
ก็เอาบ่เป็นอีกเพิ่นเขียนใส่มือก็เอาบ่เป็นอีกก็เลยเฮ็ดใส่สาดบัดนี้
ค่ะ
เพิ่นก็เฮ็ดมืออันนี้หยังก็ว่าแปดอยู่เพิ่นว่า
ค่ะ
แล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดนิ้วโป้งขึ้นนี่อิหยังว่าซั่น
ค่ะ
สาดว่าซั่นเพิ่นเลยเซาเว้า
อืม ค่ะ
เพิ่นเลยเซาเว้าว่าเอ้าแสดงว่าสูบ่มีบุญวาสนาจั่งซี้เพิ่นว่า
ค่ะ
เอาเท่านั้นล่ะเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็เลยมาวง72ให้
ค่ะ
จ้ะก็ถ้าเน้น
อืม
ก็คือวันที่15ล่ะเดี๋ยวจะพยายามเฮ็ดให้
ค่ะ จ้ะ
ไวแล้วก็ฟ้าวออกไว
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
<chuckles>
หนูก็จะไปเติมเงินกำลังโทรจังหวะนวดหัวล่ะหนูกำลังโทรศัพท์อีกวันโทรมาก่อน
เอ๊ะ จ้ะ ค่ะ <chuckles> แต่งอันพี่ว่า เอ๊ะ หรือแม่นนุชไปวัดบ่ ก็เลย เออ ยามๆมันก็น่าว่าซั้นพี่มาแต่วัดพอดีก็เลยอันนี้ซั้นเดะ จ้ะ
เฮ็ดงานแล้วก็เลยว่าโอ้มันร้อนพักจัก5นาที10นาทีก็น่าว่าซั่นร้อนแรง
ก็ อ๋อ จ้ะ ค่ะ
ก็เลยว่าอ่ะอันกำลังสิกดโทรศัพท์ไปหาพี่บัด
ค่ะ จ้ะ
จ้ะ
ค่ะ อันบัญชีพี่ก็จะลงตามเก่าใบเก่าน่ะเนาะ พี่จะอันตามเก่านั่นล่ะ พี่ก็ ค่ะ
ลงใบเก่าล่ะพี่ก็คืออาจจะเขียนตูนคือแบบว่าเว้าก็ได้ว่าเน้น
ค่ะ จ้ะ
ก็หก
ค่ะ นั่นล่ะ
แล้วก็วงละเด้อ 51ก็จะ
จ้ะ ค่ะ
ได้จ้ะ
พี่น้องของไกลไปแล้วครับนั่นคือคำยืนยันจาก FC ผู้ใจบุญครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเอาไว้วันที่15นะครับพี่น้องคลิปต่อไปนะครับเฮามากลับมาติดตามกันคือกันครับตัวเด่นๆตัวเน้นๆนะครับพี่น้องเด็ดๆนะครับพี่น้องเพิ่นสิเน้นให้ตัวใดอีกที่นึงนะครับซ้ำนี้แอดก็ว่าถือว่าเด็ดเลยนะครับพี่น้องเนาะเฮาสามารถจัดได้เลยครับพี่น้องช่วงนี้นะครับ